สวัสดีครับ บุญมีมาสวัสดีพ่อพ่อแม่พร้อมกับน้องๆครับ อุ๊ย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 จะลุกไปไหนลูก ฮะ วันนี้ให้นั่งนะคะให้นั่งกับเตียงนอน หันหน้ามาสิลูกหันหน้ามาจะหันหน้าไปไหนล่ะ ฮะ พอแม่ถ่ายคลิปแล้วหันหน้าหนีเลย ไม่อยากคุยกับแม่เหรอลูก หืม หันหน้ามาโชว์หน่อยนะคนหล่อเนี่ยชุดหล่อเนี่ย ฮะ นั่นแหละ แหมพอชมว่าสุดหล่อคนหล่อนี่หันหน้ามาเลยนะ ฮะ อุ้ย วันนี้กินอาหารเม็ดเยอะเลยนะคะ วันนี้กินอาหารเม็ดเยอะเลยบุญมีของเราแล้วก็กินน้ำเยอะ คนเก่งเนี่ย คนเก่งกินน้ำเยอะครับ บุญมีสบายดีนะคะพ่อพ่อแม่ไม่ต้องเป็นห่วงบุญมีนะครับ แข็งแรงดึงดังดึงดังดีเหมือนเดิมครับ ใช่ไหม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูน้องๆในบ้านกันนะคะเดี๋ยวไปดูน้องๆในบ้านกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง บุญช่วยก็สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC เหมือนกันนะครับ บุญช่วยแล้วก็นำชัยแล้วก็ทองคูณนะคะ แล้วก็ทองอินทองอินนั่งอยู่นั่นแล้วก็ทองหยด แข็งแรงขึ้นทุกวันนะคะบุญช่วย <coughs> โทษทีค่ะ <coughs> อากาศเปลี่ยนนะคะ อากาศเปลี่ยนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นก็แม่ก็ <coughs> เสมหะตามมาเหมือนกันค่ะ เด็กๆก็แข็งแรงสบายดีกันนะคะ วันนี้ไม่ใส่เสื้อให้ค่ะเพราะว่าวันนี้อากาศร้อน อากาศร้อนก็เลยไม่ใส่เสื้อให้ อยู่กับทองมณี เดินเริ่มเก่งแล้วนะคะ ขาหลังเขาก็เริ่มมีขยอกขยอกแต่คิดว่าถ้าผ่าตัดรอบนี้ตัดกระดูกรอบนี้ขาหลังเขาน่าจะเดินแบบตกเอาเท้าลงได้นะคะ สำหรับบุญช่วยเนาะ ยังไงแม่กิ่งก็ ขอความเมตตาพ่อพ่อแม่ FC ให้กับบุญช่วยด้วยนะคะ <coughs> โทษทีค่ะ พี่สายพี่สาย พี่สาย สายฟ้าสายฟ้าเดี๋ยวนี้น้องก็ดีขึ้นนะคะดีขึ้นเรื่องระบบขับถ่ายของน้องนะคะ ช่วงนี้แม่กิ่งไม่ได้ให้น้องกินยานะคะแต่ว่าน้องก็อื้อออกเองเนาะก็เป็นอะไรที่ดีใจมากๆค่ะ นำชัยหนุ่มผมแก่ของเรา หนุ่มผมแก่ของเรารอบนี้วันที่4ก็จะเอานำชัยไปหาหมอด้วยนะคะ กับเนี่ยค่ะที่แม่กิ่งเดี๋ยวแม่กิ่งให้ดูนะคะกับที่เป็นที่เขาเป็นเนาะเนี่ยค่ะ น้องเป็นอาการแบบนี้ค่ะ คือน้องจะคันนะคะน้องจะคัน น้องก็จะเป็นหายหายนะคะแม่กิ่งคิดว่ามันน่าจะเป็นในภูมิของน้องนะคะ มันน่าจะเป็นที่ภูมิของน้อง เนี่ยค่ะน้องก็คงจะคันก็เลยต้องพาน้องไปหาหมอนะคะ จริงๆพาหาหมอเยอะแล้วนะคะก่อนที่น้องจะมาอยู่กับแม่กิ่งน้องก็พาไปหา คนที่ ดูแลน้องตอนนั้นก็พาน้องไปหาหมอหลายที่นะคะ ตอนนอนโรงพยาบาลก็มาเยอะละแต่ว่าช่วงที่อยู่โรงพยาบาลหรือกินยาน้องก็หายแต่พอผ่านไปก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะสำหรับนำชัย ก็เดี๋ยวครั้งนี้ก็จะลองไปหาดูอีกทีนึงค่ะจะลองพาไปหาดูอีกทีนึง แต่เดินเยอะมากนะลูกฮะขยันเดินนะคะพอหายดีแล้วก็พอเริ่มดีขึ้นร่างกายแข็งแรงขึ้น ก็ เดินดีขึ้นเดินเก่งขึ้น อยากรับเล็บนะคะอยากรับเล็บ โอ้ยเก่งจังเลยลูกฮะ ส่วนทางนี้หนีกันหมดเพราะอะไร เพราะว่า บุญช่วยออกมาเดินนะคะบุญช่วยออกมาเดินก็เลยต้องหนีมาโซนนี้กัน อะไรอะไรทองอินทองอินทองอินอะไรแกล้งอะไรพี่ทองก้อน ฮะ เนี่ยค่ะวันๆแม่กิ่งก็อยู่แต่กับลูกเนี่ยค่ะอยู่แต่กับลูกแม่กิ่งเอาตู้เย็นออกไปไว้ข้างนอกแล้วนะคะเอาตู้เย็นออกไปไว้ที่ห้องทำงานละถ้าเกิดตอนนี้ในบ้านทั้งหมดไม่มีของแม่กิ่งเลยนะคะมีแต่ของลูกๆทั้งหมดเลยทั้งหลังเลยไม่ว่าจะเป็นโซนหลังบ้านหรือว่าในบ้าน ข้าวของที่แม่กิ่งต้องทำกินทำใช้เนี่ยค่ะ ก็เอาไปไว้ข้างนอกหมดแล้วค่ะเพราะว่า ไม่รู้จะพูดยังไงดี ลูกๆยึดพื้นที่หมดค่ะลูกๆยึดพื้นที่หมด ยอมค่ะยอมรักเขาก็ต้องยอมเขาทุกอย่าง ดีว่าบ้านเราอยู่กันไม่เยอะเนาะบ้านเราก็อยู่แค่แม่กิ่งคนเดียวก็เลยไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรตรงส่วนเรื่องกินเรื่องทำกับข้าวอะไรพวกนี้สักเท่าไหร่ ก็ตอนนี้ก็ย้ายไปอยู่หน้าบ้านหมด หนูทองมั่นค่ะ ทองมั่นหูวิงวิงใช่ไหมลูก ทองมั่นลูกแม่ทองมาหูวิงวิงใครแกล้งอะไรกันลูกฮะ อ๋อวิ่งหนี นำชัยไม่เอานำชัยไม่เอาลูกไม่แกล้งแม่ทองเพิ่มนะ ไม่แกล้งแม่ทองเพิ่มนะลูก เน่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 เขาชอบทำเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ ก็เหมือนกับว่าหยอกอยากหยอกสาวเล่นอยากหยอกหนุ่มน้องเล่นใช่ไหมลูก เขามีความน่ารักเยอะนะคะอ้อนแม่มาก ถึงแม้แม่กิ่งวันๆจะไม่ได้ไปไหนอยู่แต่กับลูกๆแต่แม่กิ่งก็มีความสุขนะคะ มีความสุขว้าวเผลอแป๊บหนึ่ง ฮะ เผลอแป๊บหนึ่งขึ้นมาอยู่ตรงนี้แล้วเหรอลูก ไม่ต้องรีอ่านคิดอยากขึ้นอย่างเขาเลยนะนั่งมอง <coughs> นั่งมอง สายฟ้านะคะเห็นเขาขึ้นคงคิดไว้สักวันผมจะขึ้นครับแม่ครับ แต่ตอนนี้ยังขึ้นไม่ได้นะลูกขึ้นแค่นี้ก็พอที่แม่กิ่งให้เขาขึ้นตรงนี้เพราะว่าเขาจะเดินขึ้นตามช่วงนะคะเนี่ยมันก็จะไม่สูงอะไรมาก ก็จะต้องคอยดูนะคะ เพราะเดี๋ยวจะกระโดดขึ้นกระโดดลงเหมือนกับคนอื่นๆไม่ได้เลยจริงๆ เขาเป็นแมวจรมาก่อนเนาะเขาก็คงจะคล่องแคล่วของเขาตรงส่วนนี้ นั่งตรงนี้ก็พอนะลูกนะ นะครับ อย่าแกล้งกันลูกน้ำชัยไม่แกล้งน้องลูก วันนี้วันดีขอให้พ่อพ่อแม่ FC เฮงๆรวยๆนะครับ บุญช่วยขอให้พ่อพ่อแม่ทุกท่านที่ได้เมตตาบุญช่วยมาขอให้ทุกท่าน <coughs> โอ้ยตามน้องไม่ตามน้อง วันนี้แม่กิ่งก็ไม่ค่อยดีเลยจริงๆเลยนะคะ เจ็บคอเสมหะเยอะมากจริงๆ ไม่ต้องตามน้องสิลูกไม่ต้องตามน้อง ทองอินเข้าไปก็มุดตามเขาเข้าไปนะคะ <coughs> วันนี้วันดีก็ขอให้พ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านเฮงๆรวยๆกันนะคะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆโชคดีมีชัยค่ะ ใช่ไหมตุนตุน ตุนตุนใช่ไหมลูกขอให้พ่อพ่อแม่เฮงๆรวยๆทุกท่านค่ะ ขอบคุณที่รักแล้วก็เอ็นดูเด็กๆครอบครัวตระกูลทองนะคะขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านค่ะ งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ